ก็ศิลาท่านปลุกเสกนะผู้ชมนะ
นู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนู่นเลย อ่า
นะครับปลุกเสกที่นี่เลย นะเขาเลยจับจองกันค่อนข้างที่จะหนาตาทีเดียวนะเขา นะฮะจะมีทุกองค์ทุกเหรียญเลยหลวงพ่อศิลาท่านปลุกเสก นะครับใหม่ๆนี่เลยนะครับ
โอ้ได้ วัน เดี๋ยวรอครับรอ
นี่ นะครับ
ให้มา
อันนี้คนจับจองจับจอง
ได้มันหลวงพ่อไปแล้วหลวงปู่ไปแล้ว
นะครับ นี่
ไม่แถมไม่แถมครับมันคนละส่วน
เห็นไหม
ผมจะต้องเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้อง
เป็นพนักงานขายจ้า
ไปพอทอดเสร็จนะหลังจากพิธีนะผมก็ต้อง
นะอันนี้เขา
ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ อ่า ไม่ใช่แล้วครับ รู้ๆกันอยู่เนาะ
ใช่เจ็ดวิธีนี้ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ
อ่าอันนี้คือพิธีราคาพิธี ฮะ เอาให้จับให้จับ ให้จับให้จับให้จับเลยถ่ายรูปเลยลูกถ่ายเลยอ่า ปู่เมตตา
โอ้หลวงปู่ให้แบงค์
เป็นช่างภาพ หลวงปู่ให้มา ไม่ได้ครับ